การหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาเตือนรัฐบาลนะคะว่าอย่าดื้อนะคะเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากที่มีเสียงติติงออกมาเยอะเนี่ยนะคะห่วงว่าจะซ้ำรอยจำนำข้าวค่ะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลเป็นคนติดกระดุมเม็ดแรกตั้งแต่ตอนหาเสียงฉะนั้นเนี่ยหากไม่ทำคงไม่ได้ตนเคยพูดคุยตอนเป็นรัฐบาลนะคะที่รัฐบาลเนี่ยมีการแถลงนโยบายแล้วว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำตามที่พูดไว้ในตอนที่หาเสียงแต่ว่าขณะเดียวกันก็ต้องอยู่บนความรับผิดชอบต่อผลที่จะตามมาด้วยเพราะตอนหาเสียงมีเสียงท้วงติงมาเยอะมาถึงตอนนี้หากไม่ทำคงไม่ได้แล้วคุณจุรินทร์ย้ำว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องรับฟังคืออย่าให้นโยบายนี้ซ้ำรอยกับนโยบายจำนำข้าวเนื่องจากมีหลายฝ่ายห่วงค่ะจนถึงวันนี้ก็ยังสะท้อนว่ารัฐบาลยังมะงุมมะงาหราเพราะว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าจะทำอย่างไรจะเอาเงินมาจากไหนแม้จะแถลงข่าวเป็นระยะยิ่งแถลงก็ยิ่งสะท้อนถึงความชัดเจนที่ยังไม่เกิดขึ้นว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งทำไม่เช่นนั้นในระบบเศรษฐกิจจะขาดความเชื่อมั่น ทั้งนี้เนี่ยสิ่งที่ตนเตือนนะคะก็คืออย่าให้ซ้ำกับจำนำข้าวเพราะว่าจำนำข้าวเนี่ยเริ่มต้นแบบนี้เลยนะคะท่ามกลางเสียงทักท้วงและปปช.รวมถึงหลายฝ่ายก็ติดตามแต่อย่างน้อยแล้วเนี่ยวันนี้จะมีการประชุมคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจตนก็จะเสนอเรื่องนี้เข้าสู่กรรมาธิการเพื่อให้ติดตามด้วยกรณีที่มีการรวบรวมรายชื่อเพื่อไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินคัดค้านนโยบายนี้เนี่ยตนเองไม่ขอวิจารณ์ค่ะเพราะเรื่องนี้เนี่ยมีความเห็นสองฝ่ายแต่ว่าตนเองคิดว่าเมื่อรัฐบาลติดกระดุมเม็ดแรกก็ต้องติดกระดุมเม็ดที่สองต่อหากผิดต้องรับผิดชอบเรื่องที่ต้องมีการติดตามกันต่อไปอย่าให้เหมือนจำนำข้าวก็แล้วกันเป็นบทเรียนแล้วก็อย่าให้เป็นบทเรียนซ้ำรอยถามถึงการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านค่ะคืบหน้าอย่างไรคุณจุรินทร์บอกว่าวันนี้เนี่ยหารือร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วนะคะพร้อมที่จะทำงานร่วมกันพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรคในการตรวจสอบติดตามการทำงานของรัฐบาลแทนประชาชนซึ่งเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่ไปขัดขวางการทำงานของรัฐบาลค่ะ